สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เบิร์ดสุภูสุคนครับ ผมหักเลยก็ Channel ครับพี่น้อง วันนี้ ผม จะ มาเฮ็ดเมนู ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้จะเป็นปลาไหลครับ อันนี้ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่อง เทศครับ จะมีพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ แล้วก็กระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกไทยอ่อนครับ นี่กระสายเนาะพี่น้องหัวกระสายครับเป็นส่วนผสม อันนี้จะดับกลิ่นคาวได้ดีครับ เดี๋ยวไปติดตาม เบิ่งวิธีทำกันเลยครับ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปครับบ้านะ แล้วก็ใส่ ผสมกับแป้งนัวน้อยๆครับ กันบ่ให้มันกระเด็นครับ แล้วก็ตำครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบ อีกอย่างหนึ่งครับ เพิ่มความหอมครับสำหรับพริกไทยเม็ดครับผม ครับ โขลก ให้มันละเอียดละเอียดดีๆครับ ตามไปด้วยกระเทียมครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ใส่พวก ไข่ใบมะกรูดที่ผมซอยไปแล้วเรียบร้อยครับ หั่นไว้เรียบร้อยครับ โขลกให้ละเอียดครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่พริก ลงไปครับ ตำดีๆให้ละเอียดละเอียดครับพี่น้อง นะครับ เริ่มละเอียดแล้วครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็ ขึ้นเตาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเจียวกระเทียมกันครับ เจียวกระเทียมให้มันหอมๆครับเจียวน้ำมันครับผม ให้มันเหลืองๆครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกแกงครับ ผสมลงไปครับผม คนให้มัน เข้ากันดีครับ ให้มันสุกๆครับผม ครับอันนี้ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆครับไฟแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนครับ ปรับไฟให้อ่อนๆครับผม สำหรับการผัดพริกแกงครับ ต่อไปก็ใส่ปลาไหลลงไปครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วครับ คนไปเรื่อยครับ คนให้มันเข้าพริกเข้าเกลือดีๆครับ สำหรับตอนนี้ก็เอาคลุกเข้ากันให้มันเข้ากันครับ ไฟอ่อนๆครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เริ่มสุกแล้วครับ ใส่พริกไทยอ่อนลงไปครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ ใบกะเพราลงไปครับ เพิ่มความหอมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ รู้สึกว่ากลิ่นหอมแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่พวกเครื่องปรุงไปตาม ความชอบครับ ใส่เค็มใส่ จืดก็ใส่ไป ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเลย เมนูผัดปลาไหลครับ นี่ครับ หน้าตา แต่แซ่บบ่พี่น้องเลย นะสุดยอดครับหอมครับพี่น้อง มากินมายากกันเด้อครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สุกเสร็จสับเรียบร้อยครับเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมกินได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก็ได้ทำคลิปดีๆต่อไป ให้ได้พี่น้องได้รับชมกันอีกเด้อครับผม สวัสดีครับ